เป็นห่วงเป็นห่วงป้าดา
ตอนนี้ก็น้ำเดือดแล้วก็ตักพริกใส่นะ โอ้ยมืดเถอะเนาะใส่น้ำปลาร้าใส่เกลือเสร็จแล้วนะคะ แต่ว่าน้ำมันเดือด ใส่ชะอมลงไปก่อนค่อยใส่ผักหวาน ผักหวานเหี่ยวๆ เดี๋ยวใส่มันก็จะเขียวขึ้นมาทันที
เมื่อกี้ก็มีของหวานกินกัน
อืม ชุบใส่ผักหวานลงไปนะ ผักหวานเหี่ยวๆไม่ต้องกลัว เดี๋ยวมันก็เขียวขึ้นมาทันที ไม่ต้องแช่น้ำแช่น้ำมันจืด แค่ล้างก็พอ พอดูน้ำร้อนผักก็เขียวทันที นี่สุกแล้วนะคะ โอ้โห ผักหวานเขียวน่ากินจังเลย ผักหวานเหี่ยวๆนะ พอโดนน้ำร้อนนะเขียวขึ้นมาทันที เอาจริง
สงสารคนดูเนาะ
นี่แกงผักหวานนะคะเราจะไปกินด้วยกันนะคะ ที่หน้าบ้านมากินข้าวกัน
คือมันแบบ มันทำมันทำร้ายหัวใจเรามาก เดี๋ยวจะไลฟ์สิบห้านาที
มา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 
แล้วก็ลงให้เวลาขึ้นต่อ
สดน้ำ สดน้ำสดน้ำ
ตั้งเก้าร้อย
กินข้าวตะเกียเหรอ
แกงผักหวาน
เออ นี่ไง
ซับซับ
เขาจะมาสร้างองค์อิงเป็นละคร
เออ
เออ องค์อิง
ซีรีส์น่ะนะ
เออ
ทำ
เสือเอ้ยมาเด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นไลฟ์ก่อนสักสิบห้านาที
จะอิ่มมาแล้วนี่
เอ
อืมเพิ่งจะกินอยู่สามคำ
้ยขอให้อิ่มเถอะค่อยดีใจที่ใครบอกกินได้เยอะกินได้อิ่มเนี่ย
เสือไม่มาทักทีเนาะมันจะอิ่ม
อืม
เพราะว่าค่อยเป็นคนกินเยอะกินเก่งไง
แล้ว
ถ้าเราไปกินกับคนที่กินไม่เก่งนะเราไม่โอเคนะ เราชอบคนที่แบบอย่างสมมติว่าไปกินหมูกระทะเนี่ย
กินนานๆเนาะ
เราชอบคนที่กินเยอะๆกินให้คุ้มเหมือนเรา เราจะมีความสุขมาก
กินนานๆเนาะ
อืม
ถ้าเกิดไอ้คนนั้นนะกินได้นิดเดียวเขาจะรู้สึกอะไรวะไม่คุ้มเลยตอนลำบากฉันต้องมากินชดเชยพวกมันนะ <laughs> เข้าใจไหม
อยู่หน้าบ้านเลย
ไม่ค่อยนะเวลาไปนั่งกินบุญกินงานอะไรก็ตาม ค่อยอยากไปนั่งกินคนที่แบบว่ากินนานๆกินหึง
ลง
ๆมีบุญกับจำปา
ก็แนวตั้งไง
มาพี่น้องเอ้ย
นี่นะแกงผักหวานเร็ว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 
สวัสดีครับผมสวัสดีคร
อื ม
คุ
ับ
แล้วเสือจะนั่งตรงไหนตรงนี้บอก
ณทวีพุ่มทองสวัสดีค่ะ
เออ
มา
มาเด้
มา
เริ่ม
อคุณผู้
แกงผัก
สอน
ชม
หวาน
ทำสาร
มากินอ่า
เออ
แกงผักหวาน
แกงผักหวานนะฮะ
จากกกอกกกตูมเห็นเหี่ยวเหี่ยวๆนะ แต่ว่าแกงใส่น้ำร้อนแล้วเขียวขึ้นมาทันที
อ๋อ ตอนมามันมาแบบเหี่ยวแล้วใช่ไหม
เหี่ยวเหี่ยวไม่เป็นไร
อ๋อ
เหี่ยวไม่เป็นไร โอ้ใส่ใส่ปลาหมึกแห้งมันก็
อืม
พักผ่อนสวัสดี
จะหอมอีกแบบหนึ่ง
อืม
ค่ะป้าแถวบ้าน ยังไม่ได้พักผ่อนค่ะคุณพุทธพุทธ
วันนี้คาดว่าเราจะนอนหลับฝันดีนะฮะ
อืม
เพราะว่าเราได้ออกกำลังกายแบบหนักหนา
โอ้
หนักหน่วง
ไม่ วันนี้นะวันนี้นะวันพระใหญ่ด้วยนะ
ฮะ
วันพระใหญ่ด้วยนะ
โอ้ยิ่งต้องรีบนอนนะ
เออ ต้องรีบนอน เอาแบบตรงๆเลยนะ ไม่ไม่ต้องอะไรนะ
เพราะว่าวันนี้ก็วันที่เท่าไหร่แล้ววันที่
มีบุญ
วันที่เท่าไหร่แล้วเก้าแล้วเนาะ
มีบุญมาทำไมลูกหืมมา
เออวันนี้ที่เก้าแล้ว
อีกอาทิตย์เดียวแล้วนะ
ทำไม
อีกอาทิตย์เดียวเลย
มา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 
อืม
นะเราจะรวยเนี่ย
จิโกมีกินแกงผักหวาน
มามามาจิโกแกงผักหวาน แกงผักหวานนี่
นะเป็นเมนูแกงผักหวานนะครับผมโอ้โหอย่างนั้นเลยเหรอ
อืม
โอ้ครับผมนะฮานสันครับ
หมูหันเก้าตัวเลยเหรอ โอ้โห จะกินหมดไหมเนี่ย
นู่นถามจิโกนู่น
จิโกอยู่ในช่องไง
จิโกจะกินหมดไหมล่ะเก้าตัวน่ะ
อืม
กินคนละตัวเลยเหรอ
อืม อืม
สวกินคนละตัว
อืมสงสัยค่อยจะได้
แอดมินน้อย โอเค ขอบคุณนะครับทักทายเพื่อนๆนะฮะ
โอ้โหเสือตาดีขนาด
อันนั้นน่ะมันเป็นมื้อเช้าของเสือ
อืม เออ แต่นั่นคือมื้อเช้าแหละ
เออ
มื้อเช้าจริง
เช้าเสือกินข้าวโพดมั้ง
เพราะตอนเช้ากินข้าวโพดฝักเดียว
เพราะว่าแม่ดาเห็นว่าเสือไม่ได้กินมื้อเช้า
อืม
ก็ไปกินมื้อเที่ยง มื้อเที่ยง มื้อเช้าเป็นมื้อเที่ยง
คุณคำใบ
มื้อ
อืม
สวัสดีค่ะ
เที่ยงก็เลยเป็น มื้อเย็นมื้อเย็นก็เลยเป็นมื้อดึกอีก
คุณสมศรีสวัสดีค่ะ
อืม
แม่นบ่อืมนี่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 เห็นไหมกินเลยกินผักนะมันไม่อ้วนหรอกมันไม่มีอะไรนี่ น้ำก็ใสๆนี่
เราจะรู้ได้ยังไงว่า ผักหวานป่าหรือผักหวานปลูกบ้าน
อืม อืมหืม
ในฐานะผู้ที่มีประสบการณ์น่ะเราจะรู้ได้ยังไงว่านี่คือผักหวานป่า นี่คือผักหวานที่ที่ปลูกขายที่ปลูกเก็บอยู่ที่ข้างรั้วบ้าน
อ๋อ เก็บที่ข้างรั้วบ้าน แกงมันจะไม่มีกลิ่นหอม แต่ผักหวานป่านี่แกงที่ลานองค์ปู่น่ะหอมไปถึงจำปาดงเลยนะ
มีหน้าเราเดินผ่านตะกี้เรารู้เลยเนาะอืม
เอามันหอมจริง ๆ นะ ราคาก็แตกต่างกันด้วยนะ ผักหวานป่ากิโลละห้าร้อยบาท
อืม
ผักหวานบ้านกิโลละสามร้อยบาท ห่างกันตั้งสอง
อื
ร้อย
ม
ห่างกันตั้งสองวัน
แต่
แล้วคนคนซื้อรู้ไหม
คนซื้อนี่เขาจะถามว่าผักหวานป่าหรือผักหวานบ้าน
อืม
เพราะว่าราคาแตกต่างกัน
ขึ้นอยู่กับ
คุณมันชยา คุณคำใบ
แต่เขาจะเขาจะซื้อผักหวานบ้านนะผักหวานป่านะผักหวานบ้านราคาถูกแต่เขาบอกว่ามัน
มันไม่อร่อย
เสือ
มันไม่อร่อยแล้วมันไม่มีกลิ่นหอม
ป้าที่บ้านมันไม่มีที่กดอะไรเลย
มันสู้ไม่ได้
สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ
นั่นแหละมันต้องใช้อีกเครื่องหนึ่งกดเข้าไป
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ เรามาช่วยกันปลูกต้นไม้นะคะ อะเอาเลยค่ะ เอาเลยค่ะ
เพราะอะไรนะ
แม่ดาหนู
อืม
แอดมินก็จะช่วย
ขอถ้วย
อืม
อืม
แก้ว
อืม
ดีนะบักแกงไม่มาด้วย
กาแฟ
มา
นั่นไง
ก็มานี่
เอ้า
ปากแปรก็อยู่ข้างหลัง
พลาดได้ที่ไหน
เออกาแฟจะพลาดได้ที่ไหน
ปากแต่ก็มาแฝเข้าทุกฉาก
ด้วย
FC
เอ๊อย่าแกล้งน้อง
ไม่มีเขาไม่ได้ทุกคลิป
แทนนิกกี้ไปแล้วตอนนี้
แต่นิกกี้ไปแล้ว
เฮ้ยแปะไอ้แปะ
ครับ
ใครจะชิมฝีมือมิน ใครจะชิมฝีมือมินคะ
ฮะ อะไรนะ
มินขอก๋วยเตี๋ยวชามหนึ่ง
อ๋อส้มตำกับก๋วยเตี๋ยว
ใส่เลย
ขอก๋วยเตี๋ยวชามหนึ่งได้
ถามถามถาม
ใส่ใส่ดิใส่ใส่
ไหม
ฮะ
เคมีเรามีไหม
นี่
เออเอาเคมีมาก่อนไป
ไปมาที่ถ้วยนะ
เออจะมีสักหลุมละถ้วยเนาะ
หลุมละ
ขอก๋วยเตี๋ยวหนึ่งชามได้ไหมคะ
กำมือพอ โอ้โหเคมีหลุมละถ้วยพอดีแล้วไม่ขึ้นแล้วเหลืองหมดแล้ว
โอเค
อ้าวเหรอ
ขอก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่นะ
ตายห่าเลย
หนึ่งถ้วยนะ
เอาเส้นใหญ่นะคะหนึ่งช
ไม่ขึ้นไป ถ้วยไหน
นี่นี่นี่
าม
โอ้กำมือพอแล้ว
โอเค
กำมือกำมือ
ฝั่งนู้นก็ปลูกต้นไม้นะคะ
กำเนี้ย
ใส่ถ้วยเนี่ยสามกำมือนู่น
ฝั่งนี้ก็ขายก๋วยเตี๋ยวไปนะคะ
อ๋อนี่เหรอสามข้อมือเลยเหรอ
อืม
เออเออ
ลองกำเลยดู
ป้าแอน
ไม่ใช่เหรอ
แต่โธ่
เออ
ดูถูกถ้วยน้อยนั่นน่ะ
ไม่
อันนี้ไม่
เสือเสือ
อืม
ได้ใช่ไหม
มือใหญ่
อันนี้วัดไม่ได้เนาะ
อืมเสือมือใหญ่ไง
เด็กตอนนี้เด็กน้อยก็ขายก๋วยเตี๋ยวไป เอาเส้นใหญ่นะ
ดะเลย
โอเค
จีดะเลย
สั่งที่ไหนอ่ะ
นี่ค่ะก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่ค่ะ
แล้วอันนี้ก็สั่งจริงนะนี่
อันนี้สั่งจริง
นี่ไงลุงจะเอาอะไรก๋วยเตี๋ยว
โอ้ย
อันนี้สั่งจริง
เส้นใหญ่
ได้ได้แล้วเหรอลุง
ก๋วยเตี๋ยว ได้แล้ว
เอาเหรอ
ลุงได้แล้วไม่ใช่เหรอ
ได้แล้ว
เอาใส่เลย
มาเหรอ
ดูว่าใส่สักสองกำสามกำพอแล้วก็
ลุงหลางมาสั่งที่ไหนนี่ไง
สามสาม
เคมีใส่ก็พอ
สั่งกำลังทำอยู่นี่ไงก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่
เออสามใบใบ
อืมสาม
อ่าหน้าดินลงนิดนึงเคมีลงกำนึงอ่ะ
อืมกำหนึ่งกำ
อย่าเยอะนะ
พอพอเยอะไปอุ้ย
อาลุงออกเดี๋ยวจะ
อุ้ยสูตรไหนน่ะ
อุ้ยอันนี้ FC มาให้บอกว่าต้นไม้ปลูกต้นไม้งามค่ะ
งามบ่อ๋อ
ไหนลุงออกกับเออ
ใส่เยอะก็งาม
คลุกคลุกคลุก
เอาเส้น
เยอะ
คลุกคลุกก่อนคลุกเคล้า
ใหญ่นะคะ
หน้าดินก่อนดิ
ก่อน
โอเคค่ะ
ประดาก็รู้เรื่อง
คลุกคลุกแล้วก็
ใส่เยอะก็งามเยอะนะลุง
คลุกแล้วก็ชิมดูว่ามันพอดียัง
สูตรนี้น่ะ มันเป็นอันนั้น สูตรนี้น่ะมันเป็น
ให้ปุ๊ชิม
อย่าใส่เยอะ สูตรนี้มันใส่
ต้นไม้
เออ ก็อย่าใส่เยอะ ใส่แค่พอประมาณ อะไรมันก็ไม่เท่าพอประมาณหรอกแม่จ๋า
เอาแม่จ๋า
ลุงมันน้อยไปไหมนี่
ไหน เดี๋ยวก็ลงไปพอแล้ว
ลงก่อนม้วนม้วนลากลงให้หมดก่อน
ตอนนั้นไอ้ปูนเมื่อไหร่ได้ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเดี๋ยวใจห้อนไอ้ปูนเนาะ
ต้นที่หนึ่งต้นที่หนึ่งลงแล้วนะพี่น้องต้นที่หนึ่ง
วัยรุ่นวัยรุ่น
เมื่อเบื่อใบรุ่นนี่ละเบื่อขนาดใบรุ่นนี่
เอาทั้งหมดห้าบ่
วัยรุ่นวัยรุ่นวัยรุ่น
เบื่อขนาด
ผู้เฒ่ากับท่านวัยรุ่น ขันว่าก็นั่นเดียวนั่นเดียวว่านี่แม่น่ะหมูล้านจัง
ไหนคะก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่ของป้าตุ๊กใช่
อีเมระโบล้านบอก
เออแม่ละหมูล้านไม่ท่านวัยรุ่น
ไหม ขอบคุณค่ะเมนป้อนด้วยไหม เมนป้อนด้วยได้ไหมคะ โอเค อืมอร่อยมาก
เสื้อกันเสื้อกัน
ก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่อร่อยมาก
นี่ปูยกผู้เดียวก่อนเลย
เอ๊ะให้ใครไปสั่งก๋วยเตี๋ยวให้น้ำมนต์ปะ
เอาเอาน้ำโอเลี้ยงแก้วหนึ่ง
คนละบ่หาใส่อันนี้ละบ่นี่
ใส่แล้ว
ได้ไหมคะ
ต้นที่หนึ่งต้นที่สอง
โอเคค่ะ
ลงแล้ว
เปลี่ยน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 ไซส์
พอดีเลย ฟิตเกินปะ
ไม่ไม่เปลี่ยนเปลี่ยนต้นไง
ผู้ใหญ่ก็ทำงาน
ถามจริงนี่กันนั้นเลยเหรอ
แอดมินน้อยก็ขายของไปนะคะตอนนี้
นี่ไงอันนี้ใส่ได้เนี่ย
ไม่เชื่อหรอกว่าฟิต
ไหนบ่ได้
นี่
มีเขามาปลูกไว้ตรง
นี่ล่ะ
เอาบ่ได้คือกัน
บ่
ไม่บุญไม่บุญแปรอย่าแกล้งน้อง
ข้างหน้านะคะ
แปรก็แกล้งน้อง
เพราะข้างหน้ามันแน่นเกินไป
นี่ไงป้าดากินก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่ไหม
เอาเส้นเล็กค่ะ
เอาเส้นเล็กเอาเส้นเล็กให้ป้าดาที่หนึ่ง
ไอ้แนนอยู่ไหนเนาะแนนนะพี่แอน
โอเคได้ได้
ครับผม
เอาน้ำไหมคะป้าดา
บอกแนนสั่ง
สั่งอะไรนะ
ก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็ก
เอา
ไอ้เส้นหมี่น้ำมนต์
ปืนลงไหมบ่
อืมอืมอืมมัน
มีน้ำมนต์
หนึ่งถุงเส้นเล็กพี่โอมหนึ่งถุง
ไม่ใช่หน่อยดิ
เล็กหนึ่งมีหนึ่งส้มตำหนึ่ง
ครับ
อันนี้คือมันลงมาอ่ะลงเลยอืมโอเค
เบิ้งเหลี่ยมมันเนี้ยแหละต้นไม้มันบี้ออกเวียอย่างมันก็พากันสั้นขึ้นกับเบิ้งเนี้ยเป็นบอมันเอ็นออกนะพากันสิ
อืม
ก็น้ำวัยรุ่นนี่ใจหายใจความ
นะคะบรรยากาศประมาณนี้นะคะ.